สวัสดีค่ะมากินข้าวเหนียวขนุนมะม่วงนะคะ มากินข้าวเหนียวขนุนมะม่วงนะคะ สองอย่างนะคะ มีขนุนแล้วก็มะม่วงนะคะ นี่นะคะที่เห็นนี่นะคะ นี่ก็โรยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดตรงนี้แล้วกันเนาะ เปิดนะคะ ขนุนนะคะ กินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีมะม่วงด้วยนะคะ รวมกันนะคะสองอย่าง กินนี่ด้วยนะคะ ขนุน ขนุนจะกรอบ มะม่วงจะหวาน นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ ขนุน คือมะม่วง โรยถั่วด้วย กินไปค่ะ อร่อยอร่อย แทนข้าว แทนข้าวได้สบายสบาย ถ่ายเรื่องกิน เพิ่มว่าชอบโรยถั่วนะคะ ถั่วนี่แหละค่ะโรยกินขนุนข้าวเหนียวมะม่วงนะคู่กันเลย อันนี้กรอบหวาน ขนุนนะคะ นี่ก็ขนุน เขาเรียกว่าขนุนข้าวเหนียวมะม่วง หรือเรียกอย่างว่าข้าวเหนียวขนุนมะม่วง มันจะหวานกรอบค่ะขนุนอ่ะ อันนี้มะม่วง โรยถั่วตรงนี้นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ เนี่ยชอบถั่ว ชอบถั่วเนี่ยแบบนี้ค่ะ อร่อย โรยกะทินะคะให้เข้มข้น การที่กินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะไอ้สิ่งที่เป็นที่สุดคือว่ากะทิเข้มข้นนะคะ นี่นะคะอร่อยอร่อย หวานทั้งกรอบทั้งหวาน ถึงว่าเขาไม่เหลืองจัดนะคะแต่เขาก็หวานนะเนื้อเขากรอบค่ะขนุนเนี่ย เรียกว่าข้าวเหนียวขนุนมะม่วงนะคะ กินแล้วไม่ต้องบอกใครเลยอร่อยจริงๆหวานๆกรอบๆ เรื่องกินเรื่องใหญ่ของเรา เราต้องกินใช่ไหมคะมันก็คือเรื่องใหญ่ของเรา กินแล้วก็อร่อย ขนุนเนี่ยกรอบมากกรอบแล้วก็ผสมกับว่ากรอบแล้วก็หวานนะคะเนี่ยกรอบและหวานด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่านะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ